ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลาออกตอนอายุจะ30เนี่ยนะ แกรู้ใช่ปะว่างานสมัยนี้มันหายากอะ
มาทำไมตรงนี้ นี่เธอซ่อมไฟได้ด้วยเหรอ
จริงๆ เราซ่อมได้หลายอย่างเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเสียคุณวาฬเรียกใช้เราได้เลยนะคะ
วิ่งไปช่วยคนนู้นทีคนนี้ทีอ่ะแม่ไม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์อะไรจากการที่เธอทำสิ่งนี้เลยนะ
เฮ้ย คนยิ่งน้อยๆอยู่
ไม่ต้องร้องหรอก โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมหืม
โอเคแล้วค่ะ เราแค่เหนื่อยนิดหน่อย แต่แค่เห็นหน้าคุณวาฬแล้วก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ เฮ้ยนั่นมันเสียง
อืม สมหฤทัยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้คุณวาฬเรียกว่าอะไรนะคะ สม
สมหฤทัย
หฤทัย มีชื่อเราด้วย
มันไม่ยอมไปไหนเลยนะ วนเวียนอยู่แถวนี้เราก็เลยเลี้ยงซะเลย เออ สมฤทัยกินข้าวกัน อืม อืม <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย skill การตั้งชื่อคุณวาฬนี่เหมือนลุงยุทธมากเลยนะคะ
มันทำไมฮะ
มันก็น่ารักดีค่ะ สมหฤทัย
แล้ว เธอชื่ออะไรอ่ะ
ให้ทาย
แมว
อ่ะ
เสือ สิงโต
ขอมือหน่อยค่ะ
หนู
อุ๋ง
บอกชื่อดีๆก็ได้ จริงๆเรารู้แล้วแหละว่าเธอชื่อแมวน้ำ ซ่อมป้ายตั้งนานไม่รู้ได้ไง
แล้วให้ทำทำไมเนี่ย
แค่อยากแกล้งอ่ะ
คุณวาฬ สุดที่รัก
อยู่ๆเป็นไรมาเรียกที่ลงที่รัก
เราชื่อจริงชื่อสุดที่รักค่ะ แต่เราจะบอกเฉพาะคนที่เราอยากให้เรียกเท่านั้น ไหนลองเรียกสิคะ สุดที่รัก
ไม่ เรียกแมวน้ำหน่อยดีแล้ว
นิดนึงนะ แบบสุดที่รักคะสุดที่รักขาสุดที่รักอะไรแบบเนี้ย
ไม่ สุดที่รัก
เหมือนหัวใจหยุดเต้นเป็นหนึ่งจังหวะ
เวอร์มาก
แล้วที่คุณวาฬบอกว่าจะเลี้ยงคุณสม แสดงว่าคุณวาฬต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยใช่ไหมคะ
อืม เราคิดว่าเราน่าจะอยู่ที่นี่ยาวๆเลยอะ
เย้
ดีใจอะไรขนาดนั้น
ก็ เราจะได้ไม่ต้องปั่นจักรยานไกลไงคะ จะได้ปั่นมาแค่ ซื้อของที่ร้านชำคุณวาฬ แล้วก็จะได้เล่นกับคุณสมด้วย ใช่ไหมสม
โอ้ยไปรวยจากไหนมาเนี่ยถูกหวยเหรอ
เปล่า ไปอุดหนุนร้านชำนงยุทธมา พอดีลูกสาวเขากลับมาเปิดแหละ ก็เลยประเดิมซะหน่อย
กินได้หมดเลยใช่ปะ
ได้ 20
โอ้ยกับเพื่อนกับฝูง
ไม่ต้องทอน
อุ๊ย100 บาท ไม่ต้องทอน <gasps> จ่ายให้กันแบบนี้นี่ หรือว่าเป็นแฟนกัน บ้า
นี่เราอยู่ในมหาลัยนะ เดี๋ยวก็มีคนรู้หรอกว่าเราเป็นแฟนกัน
โอ้ยไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครมาเห็นฉันหน่อย
นี่พวกแกสองคนเป็นแฟนกันเหรอ
พอค่ะ เลิกแสดง
เอาดีๆนะพวกแกสองคนเนี่ย ปิดก็ปิดไม่มิด อย่ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนในห้องเนี้ย ในห้องนี้ไม่ได้มีกันแค่3 คนนะจ๊ะ ยังมีพี่ติ๊กบวกหนึ่ง พี่ติ๊กรู้ โลกรู้นะจ๊ะ
ใครเรียกพี่ติ๊กจ๊ะ
โอ้ย พี่ติ๊กมาตอนไหนคะเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงประตูเลย
<laughs> คุณหญิงย่าสอนไว้อะจ้ะเป็นผู้ดีอะทำอะไรต้องเงียบๆเบาๆเนาะแต่ก่อนเดินกระดานเอียดเดียวโดนตีตะตุ่มเขียวเลย แล้วเมื่อกี้เรียกพี่ทำไมกันจ๊ะ
อ๋อ พอดีว่าพวกหนู3 คนคุยกันว่า อยากรู้ว่าพี่ติ๊กจะจัดตารางให้พวกเรายังไง
ที่แท้ก็อย่างนี้คือต้นน้ำอ่ะเขาไม่โอเคที่ต้องสอนต่อจากชมพูใช่ไหมพี่ก็จะจัดให้ต้นน้ำอ่ะสอนเช้าเลยแล้วชมพูก็ไปอยู่บ่ายเนาะส่วนแม่แมวน้ำคนขยันสอนเย็นโอเคไหม
ค่ะ
แล้วสองคนนี้ไม่ตีกันนะ
อ๋อ ไม่ตีค่ะ ไม่ตีเลย แต่คราวนี้หนูจะเขียนให้เต็มกระดาน แล้วก็ไม่ลบด้วย
พี่ติ๊กคะเทอมหน้าขอสอนเช้าบ้างนะคะ
หัวฉันก็จะปวด อันนี้แหละแมวน้ำมาขนมมาขายเหรอ
ช่วยหนูอุดหนุนหน่อยได้ไหมคะ
อันไหนมีอะไรมาดูสิ โอ้ยขนมบ้านๆน่ะ ขนมแบบชาววังหน่อยนึงไม่มีเหรอลูก ชาวมงพวงครามเลยมีไหม
ดอกไม้อะค่ะ
เดี๋ยวดูซิมีอะไรกินได้บ้าง
เสาร์นี้ไม่มีสอน เราไปเดทกันนะ พิงกี้พิงกี้
โอเคตาลิกะอ้ว
ขนม5เยลลี่4ขาไก่2นม6กล่อง ไข่ไก่30ฟอง ขายของนี่มันง่ายเหมือนกันแฮะได้จากยายเด็กนั่นก็เกือบ300แน่ <sighs> เกือบเที่ยงแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า
สุกี้แห้งไก่ไม่หนังได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ้าว นี่เธอเสิร์ฟข้าวร้านนี้ด้วยเหรอ
อืม ตอนเที่ยงนี่ตัววุ่นเลยคนเต็มร้าน
เราไม่ไปมหาลัยเหรอ
กะเพราหมูกรอบ10
เดี๋ยว
กล่องได้แล้วนะแมวน้ำ
จ้า เดี๋ยวไปตอนเย็นค่ะ
ไปส่งที่โรงพักนะ
จ้า มีออเดอร์พี่ปิ่น
ขยันดีแฮะ ของหนูเท่าไหร่คะ
60น้ำแข็งไม่คิด
นี่ค่ะ โอนเรียบร้อยค่ะ
เออเห็นแล้ว F1 F1 โว้ย
ล้างจานอยู่
ไปซื้อน้ำปลาให้แม่ขวดนึงเร็ว เร็วๆ เอาข้าวสารมาด้วย
น้ำปลาขวดข้าวสาร30
30ข้าว1 กิโลกรัมเท่ากับ20หาร15 1.3 1.3 ลิตร รู้ป่ะว่า30ได้เท่าไหร่ งั้นตักเลย น้ำปลา ทอนระวัง
เอาของตามนี้นะ
น้ำตาลทราย ถุงร้อนคืออะไรอะพี่
ไม่เป็นไรครับ
แป้งถือได้นะพี่
ได้ครับ
อ้าวไม่จ่ายเงินเหรอ
ของพี่กุ้งลงบินไว้เลย
พี่กุ้งกุ้งไหนวะ พี่กุ้งพี่กุ้ง อันนี้ใช่ไหม3,000 กว่าบาทแล้วยังไม่จ่ายอีกแบบนี้ได้ด้วยเหรอ งง nature คนแถวนี้ว่ะ แต่นี่มันมากไปนะ แล้วเมื่อกี้เอาอะไรไปอีกอะ น้ำตาลทรายน้ำตาล ถุงร้อนกี่บาทวะ โอ้ยเครียด
สวยๆ เดี๋ยวมันจะสว่างขึ้นอีก step หนึ่ง อ้าวเชิญเลยค่ะคุณลูกค้าเอ้า ทำบุญด้วยกันก่อนไหมอะนู่นเสีย20 บาทก็ได้ช่วยกัน เออนี่หนูกลับมาเปิดร้านแล้วใช่ไหมขายของไงบ้างอะ
ก็เรื่อยๆอะค่ะ
โอ้นี่ตอนแรกเจก็คิดนะว่าร้านมันจะปิดไปเลยหรือเปล่าแต่ดีนะเนี่ยหนูกลับมาเปิดร้านต่ออ่ะอุ้ยไม่งั้นเจต้องถอมซื้อของไกลถึงคลองถมนู่นแน่โอ้นี่แล้วหนูกลับมาบ้านมาอยู่เลยแบบเนี้ยแฟนเป็นไงบ้างอะแฟนว่าอะไรเปล่า
วันนี้ไม่มีแฟนนะคะ
จริงเหรอตายแล้วสวยขนาดนี้ทำไมไม่มีแฟนอะหนูเลือกมากเหรอนี่เจ๊จะบอกให้ฟังนะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะพอย่างเข้าสู่30เนี่ยมันจะหาผัวยากมากรู้เปล่าหนูเนี่ยยังสาวยังสวยยังมีโอกาสรีบหาผัวซะตอนนี้เลยเจ๊ขนาดรีบมีนะมันก็ชิงตายหนีเจ๊ไปก่อนเจ๊เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วลูกเจ๊ตอนนี้ก็ยังไม่มีผัวเลยเจ๊กุ้มใจกุ้มใจไม่รู้ว่ามันแก่ตัวจะมีใครดูแลมันหรือเปล่า
มาสาไดอะค่ะเข้าไปได้เลยไหมคะ
ได้เลยหลังร้านได้เลยเอาลูกหนูทำบุญยังเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาก็ได้เดี๋ยวค่อยเอามาก็ได้
ผมจะเสร็จไหมเนี่ย
เสร็จสิจะได้นี่ก็ให้ลางานมาเมาส์กันด้วยนี่ไง
โอ้ยสวย
สาไดรับลูกค้าด้วย
จ้
ะ
นี่เธออีกแล้วเหรอ
แมวน้ำเองพอดีว่าเจเฟิร์นผู้ช่วยเจส้มเขาเบรกกินข้าวอะค่ะแมวน้ำก็เลยมาช่วยเดี๋ยวแมวน้ำล้างผมให้คุณวาฬก่อนนะคะ ยกหัวขึ้นหน่อยค่ะ
นี่เธอทำกี่อย่างเนี่ย
ก็ทำทุกอย่างนะคะรับออเดอร์ส่งคนส่งของซ่อมของอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายแมวน้ำทำได้หมดเลยค่ะดั่งสโลแกนที่ว่าแมวน้ำ service ลูกค้าคิดแมวน้ำทำถ้าเกิดว่าคุณวาฬมีอะไรอยากให้แมวน้ำช่วยบริการบอกได้เลยนะคะ
เรียนไปทำงานไปขยันกันนะ
ไม่คือ
นี่ขนาดเราทำแค่อย่างเดียวร้านชำนึกว่าจะไม่ยากแต่สุดท้ายก็ไม่ง่ายเลยอะ ปวดหัวอยู่
งั้นเดี๋ยววันนี้แมวน้ำนวดหัวให้นะคะจะได้โล่งๆ เสร็จแล้วค่ะ
แมวน้ำ สระผมยังไงให้ฟองติดแก้มได้ขนาดนี้เนี่ย
สงสัยตั้งใจสายให้คุณวาฬไปหน่อยค่ะ
เออนี่แมวน้ำรู้จักร้านพี่กุ้งหรือเปล่า
รู้จักสิคะ
งั้นพาเราไปหน่อย
ฉันให้ลูกมาซื้อของอ่ะแล้วมันบอกว่าเธอไม่ทอนตังค์มัน
แต่หนูทอนไปแล้วนะพี่ไปถามลูกพี่ดีๆหรือยัง
พูดอย่างนี้เธอหาว่าลูกฉันอมเงินเหรอฮะ?